ลูกชิ้น อ่า ก็เป็นลูกชิ้นหมูนะครับหนึบๆ มีเครื่องในด้วย โอ้โห อร่อยตอนนี้ใช้ได้
สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับ Fasai กันอีกแล้วนะคะ เย้ก็วันนี้นะคะ Fasai นะคะจะพาทุกคนมากินก๋วยเตี๋ยวกันนะคะ ผม
ส่วนนี้ก็อยู่ตรงซอย9ทับ7หมู่บ้านบัวทองนะครับ มากินกันได้เลยเพราะ
บัวทองหนึ่ง
เพราะว่าอ่าบัวทองหนึ่งบัวก็ตรงข้ามกับ
ทำไม
เซ็นทรัลเวสเกตนะครับบรรยากาศร้านก็เป็นอย่างนี้นะตัวนี้ก็เป็นเมนูนะครับ เมนูอาหารนะครับ ก็มีก๋วยเตี๋ยวกับข้าวมันไก่นะครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือข้าวมันไก่ดาวเทียมนะครับ
ตักไม่พอบอกได้
ขอบคุณครับกากหมูมาแล้วเรียบร้อย โอ้ ลองชิมนะอืมอร่อยมาก กากหมูมาอร่อยอร่อยเลยนะครับอ่าเมนูนะครับ ก็มีก๋วยเตี๋ยวเรือครับเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูนะครับ ก็มีหมูตับลูกชิ้นนะครับสามสิบห้าบาทอ่าก็อิ่มแล้วนะครับ มาพิเศษก็สี่สิบนะครับ
อืม
กากหมูเจียวก็ยี่สิบนะครับ ที่เรากินเมื่อกี้นะครับกับฟรีน้ำใบเตยนะครับ ไม่มีน้ำตาลนะครับ สดใหม่อร่อยมากนะครับ นี่มาแล้วนะครับ อันนี้เป็นเส้น
ว่าใส่จะปรุงไหมล่ะลูก
เส้นหมี่ ทุกอย่างนะครับ ใส่ทุกอย่างนะ
ลองชิมก่อนลูกว่ายังไม่ปรุงเลยเมื่อวาน
มาดูของป้าใสของป้าใสอะไรลูก
ก็นั่นแหละค่ะ
เส้นหมี่
ของป้าใสเส้นหมี่ลูกชิ้นนะครับ
ไม่ไม่ไม่เล็กลูกชิ้น
ลูกชิ้นน้ำตก
เล็กลูกชิ้น
อัน
ฮะเส้นเล็กเหรอ
น้ำตก อืม
ของแม่นี่เล็ก อืม
แต่อันนี้มันไม่มีเครื่องใน
อ๋อ อันนี้เส้นหมี่ค่ะ
อ๋อขอบคุณค่ะ
เส้นหมี่
อันนี้เส้นเล็กค่ะ
โอเคครับ
อี
อืมอร่อยอยู่นะ
ไม่รู้เหมือนกันนะไปเถอะ
อร่อยนะครับ
อร่อยค่ะ
ใช้ได้
ไม่ได้
นี่ฟ้าใสก็ฟ้าใสก็ปรุง
เราปรุงไม่เป็น
เราฟ้าใสกิน
ฮะ
ข้าวใส่ก็ปรุงไม่เป็นด้วย
เออ อืมเนาะ ไม่ชอบใช่ไหมหนู
อร่อยเลยครับ
เขาก็แย่งให้อยู่ใช่ไหมล่ะ
เส้นหมี่อ่า ใส่ทุกอย่าง ลูกชิ้น อ่า ก็เป็นลูกชิ้นหมูนะครับหนึบๆ มีเครื่องในด้วย อันนี้พิเศษนะครับ สามสิบห้าสี่สิบครับ
รสชาติไม่ต้องปรุงเนาะ
รสชาติอร่อยนะ
อ้าวไม่ทันละ
ปรุงเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ชิมรสชาติด้วย
โอ้โห ตับครับ โอ้โหเครื่องในฮะไส้ ใช้ได้ครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเรามาลองกินกันนะครับ เดี๋ยวลองชิมแบบไม่ต้องปรุงนะ
ปรุงไปแล้วอ่ะ
หนูหนูปรุงไปแล้วเหรออ้าวพ่อยังเดี๋ยวพ่อจะชิมแบบไม่ต้องปรุงอืม
หนูใส่อะไรหนูปรุง
ตับหมูครับ
เวลาเล่าว่าโจว่าเราเทาหลายแต่ก็ยังขึ้นคอยแบบเบิ้งกับแม่หนู
อือหือแล้วก็ขอตัวกินก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกัน
อันยอง
โอเคเลยอร่อยตอนนี้ใช้ได้
โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวก็จบคลิปนี้ไปแล้วนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ Fasai ด้วยนะคะ ทุกคนกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ แล้วก็คลิปหน้าก็อย่าลืมดูด้วยนะคะ ว่าคลิปหน้าพวกเรานะคะจะไปเที่ยวกินทำกิจกรรมอะไรที่ไหนกันนะคะ ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อันยอง.